นี่น่ะของกินคนน่ะ ทางดอกมันรบกวนเจ้าพอละ
บ่ได้รบกวนได้ค่อยบ่ให้ยากได้
บ่
มามาพี่น้องมา
มากินก่อน
ฮะ
มามากินข้าวนำกันครับผม
ยากเว้น
เอาน่ะเข้ากันนึ่งสุก
ต้มไก่ครับผมต้มไก่ต้มไก่ครับผมบ้านนอกบ้านนอก ไข่มีไข่เนาะแม่นเนาะไข่เนาะ
ไข่
เอาเขามานั่งมามานั่ง
ของผู้เฒ่ากันเว้าแฮงบัดเราว่าให้
แม่นเด้อผู้เฒ่า
คนใจสั่นเนาะยามใดก็แต่ว่าน้ำเมียเขาก็ยังปึ้งละคำมันคอยนี้ มันย่านเขาติ้วใช่ตัวเอง
แม่นว่าให้เว้าดังก็ชื่อเนาะ
เออคอยเว้าดัง นี่กับป้าเราไปอยู่กันป้าเราอยู่ให้เนาะ <laughs> ให้เว้ารายละเอียดโลดติ <laughs> ให้เราเคลียร์เอง
เฮ้ยขึ้นมานั่งพี่นะเจ้าฮะ
เอิบลงมาเถิด เอิบตะรอง
ดองว่า
เพ่เพ่ เพ่เพ่ บอกแล้วมาเพ่เพ่ เอา โยคอยยังจะฮอดเจ้าคือเก่าได้ ผู้บ้านนี่ก็
บ้านบ่
บ้านผู้แบ้นคอยเว่า เขาละให้คอย
อย่าคนเกี่ยวงอนกลุ่มเนาะ
บ้านบ่รู้จักว่าบัดข้าคอยสูบบ่รู้จัก เพิ่นไอออกออกพ่นลงเลยทางใต้เฮ็ด ผมเบิ่นเพิ่น ฝ่ายเบิ่งเต็งอ่ะ จนเอาซีนมากินนี่ก็ไม่โอนเลย แล้วก็ หมู่มากันเลยพาหมู่ขึ้นมาแล้วก็เป่าเบียร์กระลังนึงขวด25 บาทเบียร์ เอามันบ่อยู่เก่าแล้ว
คือเป็นกระป๋องไหมมันถึก
ผัดบ่มีในบ้าน
เป็นแพ็ค
ในบ้านบ่มีกระป๋อง
มันถือว่า
มีก็ มีก็อยู่ห้านเขาบัดเขาแม่จนนี่ก็
แบบกินมันก็แซ่บกว่าเบียร์ขวดอีก
บาดนี้ปองน้อยปัด18ปองใหญ่ก็ปัด18ปองเก่าเอาตู้มาลงกินนี่ จ้างผู้สาวคนละพัน
บ่
ได้3 ล้าน 6
ค่าน้ำมันบ่
ทั้งรวมเบิดทั้งโตมทหารให้เบิดเลย
ถือว่ารูปแบบว่า
ไปรูปเลยก็ซ้ำพอเดียวซื้อกินเบียร์
อืม
เช่นแบบต่ออีกคืนที่สองอ่านโอเคอยู่
อืม
สิได้เงินอยู่ ก็ไปจกไปหยังดอก
คน
เดี๋ยวเอาตู้มาสี่คน
อืม
แต่ว่าเฮ็ดกับ ໃສ່ເພິ່ນນັ້ນກໍວ່າຂຶ້ນເຮືອນ.
ລາວເມືອບໍ່ຈັກ.
ເຮືອນ ຂຶ້ນເຮືອນ.
ເພິ່ນລາວເຮັດຫຍັງແລ້ວ
ລາວເມືອ
ໃສ່ເພິ່ນນັ້ນກະ ເພິ່ນບັດເປັນພີ່ນ້ອງກັບແມ່ ເພິ່ນເປັນພີ່ນ້ອງກັບແມ່ເຖົ້າ. ກໍໃສ່ມີວຽກມີການໃຫ້ລາວມາເຮັດກິນເຮັດຢູ່.
ມາເດີແມ່ໃຫຍ່ເອີຍ.
ເອົາໄປເງິນຈຳນັ້ນແມ່ເຖົ້າ. ມາໃນລູກຊາຍລາວກໍຈົນ ແມ່ນວ່າລຸງພົງກໍຈົນເສຍແລ້ວ. ແມ່ນວ່ານັ້ນແຫຼະ ຢູ່ຫຼັກ 31 ພຸ້ນ.
ເອີ ຫຼັກ 31. ທາງໃດເດ້ວະ?
ໂອ້ ທາງວຽງພຸ້ນ.
ທາງເທິງບໍ່? ຫຼັກ 35 ຢູ່ລຸ່ມເນາະ.
ຄັບ ເອົາຫຼັກ 35 ໄປທາງພີ້ ທາງພີ້ໂຕ
ບ້ານເຮົາພຸ້ນ.
ບ້ານຂ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ປາກສະພອກສະພານ ໜ່ວຍຕົວໄດ້ດອກ ຊິໄປເສັ້ນໃດ ໂດນຕອກໂດນຕູມ ໄປແປວນີ້ຈັ່ງໄດ້ມີບ່ອນແວ່. ຂ້ອຍຖາມເມຍຂ້ອຍໄປທາດໂພນໄປເສັ້ນໃດ ບໍ່ຈັກ. ແນ່ ເຮັດໃດເຈົ້າຈະຮອດອັນທາດໂພນ. <laughs> ພາກບໍ່ເຫັນກາວ ບ້ານເມຍໝໍລອຍກັບໝໍໜູກໍພີ່ນ້ອງດຽວກັນ. ແຕ່ຈະວ່ານັ້ນມາຈະມາໃຫ້ຂ້ອຍຫາມັນ ເມຍຂ້ອຍຍ່ຳຂ້ອຍໃນຖຽງ. <laughs> ເອົາໝາກໂບມາພ້ອມ ເອົາອັນອື່ນມາພ້ອມຍໍ ເມຍຂ້ອຍຊິກະທື່ບຂ້ອຍໃນຖຽງ ເອົາມາທັນ. <laughs> ໄປຊື້ໝາກໂບຢູ່ນາແມ່ຂາວຫ້າໜ່ວຍ.
ໝູພ້ອມ ເອົາໝູນ້ອຍມາພ້ອມ.
ຢູ່ນຳມັນເອງ ເພາະມັນມາແຕ່ບ້ານເມຍ ມັນບໍ່ໄດ້ອຶດໄດ້ ບ້ານໜອງບົວລິງ. ໄກ່ຍັງຊາວປາຍ ວ່ານີ້ກໍຍັງຢູ່ 10 ປາຍ.
ບໍ່ແມ່ນຕົ້ນຊາບໍ່ແຫ້ງເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ແມ່ນ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍມາເບິ່ງຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ກິນເຂົ້າກັບລາບໄກ່ແລ້ວເນາະ ມາເບິ່ງແກງໜໍ່ໄມ້ຕໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ຕົ້ນໄມ້ບໍ່?
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ ນີ້ຫາກຳລັງຕົ້ມພີ່ນ້ອງ. ມາ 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 ເສີບກັນມາ. ໂອ້ ເຈັບຕີນເດ້. ໂອ້ ດູ โอ้ เตะก็ได้
อยู่ห้อง อยู่ห้อง เอาห้องอยู่ห้องครับ เปิดทางเก็บก่อน ข้างหลัง สอง สอง ตัวหนึ่ง
นี่ สอน
หมอนี่แหละ
เด้งเอาเตะต่อ
ไปทางนี้
โอ้ ถืกส้น วอร์มไว้
วอร์มไว้
โอ้ แต่ก่อนน่ะแซมดงบ่สี แต่ก่อนน่ะ เอาไหม โอ้ เข้าไปหามา ผู้แบะพี่น้อง ป้า แม่เพิ่นได้งามแท้นะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ แบ้ตัวบ่เจม ว้าโต โอ้โห เก่งเด้บักหำ มันแลดใส่โลด พูด
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ เอา ว้า เจ็บหัวตีนเนี่ยเว้ย
ลงพักเลยลูกกี้นี่ ไม่ได้ครับ
โอ้ ผู้สาวมาใส่ ฮะ ไปอายผู้สาว เออ เห็นหน้าเนี่ย เบิ่งหน้าเนี่ย อันนี้เฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
คือ ກິນເລີຍ.
<laughs> โดดใส่เลยไหมครับ เห็นไหม สอนไหนฮะ หัวรถ โอ้
ตีนงอไม่ตีนชัน
ลิ้นจี่ นะครับ เตะ เตะ เจ็บตีนเด้ บ่ได้เตะ เกือบเตะบ่ได้ดอกนะ โอ้ยเนาะ โอ้ ลงคลองได้เฮ้ย <laughs> โอเคนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้อะพี่น้อง มาเตะต่อแล้วก็กินข้าว เฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้ย เฮ็ดคลิปตัดก่อนมาเฮ็ดบักหำนี่ <laughs> บินใช่แล้วหำ พอดีถ่ายพอดีเลย เฮ็ดอีกไหมครับ โอเคนะพี่น้องเนาะ โอ้ย หำบินใช่กินเนี่ย ติดตามคลิปต่อไปครับผม